มีใครขึ้นบทที่ห้าบ้างแล้วนะคะ นี่เป็นเรื่องของความ อ่า แบบรูปในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของตัวเลขนะจ๊ะ ลักษณะของตัวเลขนะ ข้อที่หนึ่ง อ่า อันนี้เป็นคณิตศาสตร์ป หก เล่มหนึ่งนะคะ ขอแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหนึ่ง ข้อที่หนึ่งค่ะ พิจารณารูปแบบต่อไปนี้แล้วเติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ ในช่องสี่เหลี่ยมดังต่อไปนี้นะ ก่อนอื่นนะคะ น้องๆดูความสัมพันธ์ก่อนนะ เออ สิบ แล้วเป็น สิบแปด เฮ้ย มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อ่ะ ลองดูนะ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ น้องๆก็เอา สิบแปด เนี่ย ลบ สิบ ใช่ไหม เราก็รู้ว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ จากตัวนี้นะ คือบวกอะไรเอ่ย อ่ะ ขอเป็นข้างบนแล้วกันนะ บวก แปด ใช่ไหม ตัวเนี้ยคือบวก แปด ดังนั้น สิบแปด กลายเป็น ยี่สิบหก ล่ะ ทำไมเอ่ย น้องๆก็ตั้งอ่ะ ยี่สิบหก ลบ สิบแปด เนาะ ก็จะให้เป็นบวก แปด ค่ะ อ่า ดังนั้นเรารู้ความสัมพันธ์แล้วว่าทุกๆตัวนั้นต้องบวก แปด ไปเรื่อยๆ ใช่ไหม อ่า ดังนั้น ยี่สิบหก บวก แปด เท่าไหร่เอ่ย สามสิบสี่ ต่อไปค่ะ อันนี้ข้ามเลยไปไหมเนี่ย ไม่ข้ามเนาะ ดังนั้น สามสิบสี่ นะคะ บวกอีก แปด จ้ะ สี่สิบสอง และ สี่สิบสอง ค่ะ บวกอีก แปด นะ ได้เป็น ห้าสิบ นะคะ ดังนั้นทุกตัวเนี่ยนะ น้องๆก็ต้องไม่เอ่ย บวก แปด แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลองเช็คที่เราทำถูกไหม อ้าว บวก แปด ห้าสิบ บวก แปด ได้ ห้าสิบแปด พอดีเลยในตัวถัดไป อ่า นี่ข้อที่หนึ่งนะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ดูนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จำนวนตัวเลขทำไมลดลง เอ ลดลงเท่าไหร่ ลดลงเท่าไหร่ อ่า ถ้าแบบตอบในใจไม่ได้ตั้งทดก็ได้นะคะ ตั้งทดเพื่อความชัวร์นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ลบกับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ เก้าลบเจ็ด เหลือ สอง ห้าลบสี่ เหลือ หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งได้ ศูนย์ อ่า ดังนั้นความสัมพันธ์ทำไมเอ่ย ลดลงทีละ ลดลงทีละ สิบสอง นั่นเองนะคะ ลดลงทีละ สิบสอง นะ อ่ะ ลบ สิบสอง นั่นเอง คำว่าลดลงเอามาลบแล้วกันนะ <coughs> และทำไมเอ่ย ณ ตรงเนี้ย จะให้น้องเติมลบ สิบสอง เลยไหมใช่ไหม ไม่ ครูแห่งขอให้น้องๆนะเช็คข้างหลังก่อนว่า เอ ถ้าเราลบ สิบสอง นะ ดูเช็คข้างหลังว่ามันลบทีละ สิบสอง เหมือนกันหรือเปล่า อ่ะ ลองเช็คตัวไหนก็ได้ที่เราสามารถลบง่ายๆ อย่างเช่น อ่ะ ลองเช็คตัวนี้นะ นี่ ไหนเรามาลบกัน เก้าสิบเก้า ลบ แปดสิบเจ็ด นะจ๊ะ เฮ้ย เก้าลบเจ็ดเหลือ สอง แปดลบ เอ่อ เก้าลบแปดเหลือ หนึ่ง เออ มีความเป็นไปได้ที่มันลบทีละเท่าไหร่ลูก ลบทีละสองนั่นเองนะคะ เอ้ย ลบสิบสองอ่ะ โทษค่ะ ลบทีละสิบสองนั่นเองนะ ลบทีละสิบสองนั่นเอง ความเป็นไปได้ อย่างเช่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลบเก้าสิบเก้า ก็ได้ลบสิบสองเหมือนกันนะ อืม ดังนั้นเราหาเติมเป็นตัวเลขกันดีกว่านะคะ ดังนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ เราลบสิบสองกันนะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลบสิบสอง กันได้อะไรเอ่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ต่อไปค่ะ เราทำไมต่อนะ เราก็ต้องลบเลยเอ่ย สิบสอง ถัดไป หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลบกับ สิบสอง ค่ะ ได้ หนึ่งร้อย ยี่สิบสาม ค่ะ อืม มีใครตอบถูกบ้างเอ่ย ต่อไปค่ะ มาดูข้อสามค่ะ เราต้องดูรูปแบบความสัมพันธ์ก่อนว่ามันลดทีละเท่าไหร่นะ อ่ะ ดูจากตัวเลขก็ได้ เห็นไหม สองพัน จนเหลือ แปดร้อย เนี่ย มันลดลงแน่นอน แต่ลดลงเท่าไหร่ ตรงนี้ไม่มีตัวเลขให้เราช่วยในการคำนวณ ไปดูข้างหลังก็ได้ เราต้องทำทั้งสองอันนะ เพื่อความชัวร์นะคะ อ่ะ มาดูนะ มาดูข้อสามไปพร้อมๆกันค่ะ ตรงนี้นะ หนึ่ง หนึ่งเลยเอ่ย ขอโทษข้างล่างนะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ใช่ไหม ลบกับ หนึ่งพันยี่สิบห้า อ่ะ เราไปลบพร้อมๆกันจ้ะ ศูนย์ลบห้าได้ไหม ไม่ได้ ยืมสาม สามลบสองค่ะ นี่กลายเป็นสิบ สิบลบห้าเหลือห้า นะ สองลบสองเหลือศูนย์จ้ะ แล้วไงต่อเอ่ย สองลบศูนย์ก็ได้สองนั่นเอง ดังนั้นทำไมคะ ก็จะลดลงทีละหนึ่ง อ่า ลดลงทีละสองร้อยห้าค่ะ นะ ลดลงทีละสองร้อยห้านะ อันนี้ลดลง อาจใช้เป็นคำว่าติดลบละกัน ลบ ลบทีละหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใส่เครื่องหมายลบนะคะ ต่อไปอันนี้เราลองมาลบกันบ้าง นะ หนึ่งพัน นะคะ ยี่สิบห้า ลบกับแปดร้อยยี่สิบจ้ะ ห้าลบศูนย์ได้ห้า สองลบสองได้ศูนย์ สิบลบแปดเหลือสองนี่ไง ก็ทำไมเอ่ย เหมือนจะเขียนเลขผิดหรือไม่ ใช่ไหม มันต้องลบทีละเท่าไหร่เอ่ย ลบทีละ อ่า สองร้อยห้านะ โอเค เห็นไหม ทุกคน มันเท่ากันเนี่ย เห็นปะ มันเท่ากัน ดังนั้นเราจะทำไงเอ่ย นะคะ ฝั่งนี้เราก็ต้องลบทีละอะไรเอ่ย สอง ลบด้วย สองร้อยยี่สิบห้า ไปเรื่อยๆ ถูกไหม อ่า ลบ สองร้อยยี่สิบห้า ทำไมเขียนลูกศรแบบนั้นล่ะ อ่า ลบกันนะคะ ทีละ สองร้อยห้า นะจ๊ะ สองพัน อ่า สองพันห้าสิบ จ้ะ ลบกับอะไรเอ่ย สองร้อยห้า นะคะ สองพัน นะ อ่ะ สองพันห้าสิบ ลบ สองร้อยห้า ได้อะไรเอ่ย อันนี้ สิบ สิบ ลบห้า ได้ห้า ใช่ไหม อันนี้ถูกยืมไปแล้ว เหลือสี่ นะคะ สี่ลบศูนย์ได้ สี่ลบศูนย์ได้ สี่ อันนี้ทำไมเอ่ย อันนี้ทำไม เหลือ ยี่สิบ เลยนะ อ่ะ ยี่สิบ ลบสอง เหลือ <coughs> สิบแปด ได้เป็น หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า โอเคค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะ แบบนี้นะ และเราก็ทำไมเอ่ย ลบไป ลบไปอีก สองร้อยห้า แบบนี้นะ เปลี่ยนสีดีกว่าเนาะ ลบกับ สองร้อยห้า แบบนี้นะ ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า ไหนๆ ทุกคนลองคิดสิ ได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ลบสองร้อยห้า เนาะ อ่า ขอลบตรงนี้นะ เราก็จะได้เป็น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ อ่า มีใครถูกบ้างนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ ลบไป สองร้อยห้า นะ อ่ะ ลบทีละ สองร้อยห้า ขอเปลี่ยนสี จริงๆอ่ะ น้องใส่แค่ตัวเลขเฉพาะในช่องสีเหลืองก็พอ ส่วนอันเนี้ย ไอ้ที่เป็นลบ สองร้อยห้า ทีละลำดับขั้นตอนเนี่ย เออ ก็คือต้องการบอกว่านะจุดๆๆเนี่ยมันคือณแต่ละช่วงอะ ณแต่ละช่วงมาลบทีละ สองร้อยห้า นั่นเองนะ เพื่อให้น้องๆเข้าใจได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ลบ สองร้อยห้า ถูกไหม ได้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ป่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ สังเกต สังเกตนะคะ จากตัวนี้ ทำไมเอ่ยจำนวนเลขมันไง มันเพิ่มขึ้น แต่เพิ่มขึ้นแบบแปลกเนาะ จาก หนึ่งพัน เป็น หกพัน หกพัน เป็น สามพัน เอ่อ สามหมื่นแปด สามหมื่นแปด กลายเป็น สองแสน อุ้ย มันเพิ่มเยอะเท่าไหร่เนี่ย นะคะ เพิ่มเป็น เป็นละทีละกี่เท่า ถูกไหม ทีละกี่เท่า เออ มันจำนวนเยอะอะ ดังนั้นน่าจะเป็นลักษณะของการทวีคูณ ทวีคูณ อาจจะเป็นอะไรตัวเลขอะไรไปคูณ หรือว่าในลักษณะของการ อ่า ยกกำลัง อ่ะ ลองดู เราลองหารก่อนแล้วกัน หกสี่แปดศูนย์ นะ เพิ่มขึ้นกี่เท่า เราก็ต้องว่า หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยนะ คูณอะไรได้ หกสี่แปดศูนย์ นะ ก็คือเอามาหารใช่ไหม ดังนั้นการมาหาร อ่า ครูใช้วิธีการตัดละกันนะ หกสี่แปดศูนย์ ขอใช้วิธีการตัดนะ ทำอะไรผิดนะ ก็ต้องเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนาะ นี่ เอามาหารแบบนี้นะ ใช้การตัดทอนนะ นี่ เอาแม่ได้ตัดกันดีนะ แม่ หกแล้วกัน หกหนึ่งหกเหลือสี่ค่ะ หก หกแปดสี่แปด หกหนึ่งหก ใส่ศูนย์นะ หกแปดสี่แปด เอาแม่อะไรต่อ แม่ เก้าแล้วกันค่ะ เก้า สองสิบแปด เก้า สิบสอง หนึ่งร้อยแปด แม่สองกัน สองหนึ่งสอง สอง เท่าไหร่เอ่ย สองหกสิบสองค่ะ อุ๊ย แสดงว่ามันทำไม นะคะ นะ อ่ะ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยนะคะ คูณหก นะ คือหาหกเท่าอะค่ะ ของตัวข้างหน้าเนาะ ก็จะได้เป็น หกสี่แปดศูนย์ นะ นั่นเอง ไหนเราลองมั่งนี้ อ่ะ เราลองการที่เราจะมาต้องตัดหารอย่างเงี้ย ก็กลับกันนะ เราลองเอาตรงเนี้ยไปคูณหกดูสินะคะ นะ หกสี่แปดศูนย์ อ่ะ คูณหกกันนะคะ หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกแปดสี่แปดใส่แปดทดสี่ หกสี่ยี่สิบสี่ บวกอีกสี่เป็นยี่สิบแปด นะ ใส่สองค่ะ หกหกสามหกสามเจ็ดสามแปด เฮ้ย มันเหมือนน่ะ เห็นไหม มันเหมือน ดังนั้นน่าจะคูณหกทุกตัวแหละนะ โอเคค่ะ อ่ะ ต่อไป ดังนั้นทำไงอ่ะ ฝั่งนี้ล่ะ เราก็ต้องหารหกไปเรื่อยๆ ถูกไหม อ่ะ ไป ขอใช้วิธีอะไรดี ตั้งหารบ้างแล้วกันนะ อ่ะ หก หก หนึ่ง หก เหลือสี่ หก แปด สี่สิบแปด ค่ะ จากนั้นใส่ศูนย์ไปเลยค่ะ แบบนี้ ได้เป็น หนึ่งร้อย เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ เอาตัวเลขข้างบนนี้มาตอบนะ จำนวนที่เราหารได้นะ คือ หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ นะ เราก็ทำไมเอ่ย ก็ทำการหารหกไปเรื่อยๆ เราก็ทำการหารหกไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ป่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ หารหก อ่ะ หก สามสิบแปด ปูได้สามสิบ ป่ะ ใส่เลยค่ะ ดังนั้นอะไรเอ่ย คูณหกได้สามสิบ นะ ก็ห้านั่นเองค่ะ ง่ายๆ เสร็จแล้วข้อที่สี่ ต่อไปจ้า ข้อที่ห้า อือหือ จำนวนเยอะมากเลยนะคะ ทำยังไงเอ่ย ลองดูนะ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ อืม หารด้วยอะไร สามพัน เอ่อ ขอโทษค่ะ ไม่ใช่หารนะ จะบอกว่ามันเป็นกี่ อ่ะเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย มันมีความสัมพันธ์กับอะไรกับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ถ้าเป็นเลขจาก สังเกตนะ หลักร้อยเป็นหลักพัน เฮ้ย ต่อมาเป็นหลักล้านอย่างเงี้ย แสดงว่ามันไม่ใช่แค่การบวกแบบธรรมดา เพราะมันแตกต่างกันเยอะ น่าจะเป็นลักษณะของการทวีคูณเป็นเท่าเท่าเท่าอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้น อ่ะ เพื่อความมั่นใจ หนึ่งหกสองศูนย์ นะ หนึ่ง ขอโทษค่ะ สามหนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะ เออ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะจ๊ะ นะ หารด้วย เจ็ดร้อยเก้าสิบ ค่ะ ป่ะ พร้อมกันนะ ตัด ตัดค่ะ อุ้ย เจ็ดสิบเก้า เลยเหรอ เก้าอะไรลงท้ายด้วยหกอ่ะ สี่หรือเปล่า สี่หรือเปล่า ไหนลองดิ เอา เก้าสิบสี่ คูณ เอา เจ็ดสิบเก้า ขอโทษ นะ คลิปนี้พูดผิดเยอะหน่อยขออภัยนะ เจ็ดสิบเก้า คูณสี่ จ้า สี่เก้า สามสิบหก นะ สี่เก้า สามสิบหก สี่หก ทดสาม นะคะ สี่เจ็ด สี่เจ็ด ได้เอ่ย ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวกสาม เป็น สามสิบเอ็ด นั่นเอง ได้เป็นเท่าไหร่นะ ก็คือเพิ่มทีละคูณสี่ คูณสี่ เนาะ ไหนเราลองเนาะ จริงๆอ่ะ เราเช็คอันเดียวไม่ได้นะ ใน ในกรณีที่ อันนี้ยังง่ายอยู่ไง แต่กรณีที่แบบว่ายากขึ้นเรื่อยๆไปเนี่ย เราอาจจะต้องเช็คในแต่ละตัวมันอาจจะเพิ่มขึ้นทีละคูณสี่ คูณห้า คูณหก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่คูณสี่ คูณสี่ คูณสี่ แบบนี้นะ แต่อันเนี้ยคือระดับ อ่า ระดับยังแบบเราค่อยๆเริ่มจะทำกันไง ถูกไหม ความสัมพันธ์ยังไม่ยากมากนะ ค่อยๆกันไป อ่ะ ลองดูที่คูณสี่ดิ สองพัน สองหมื่น เอ่อ สองแสนสองพันสองร้อยสี่สิบ นะคะ ลองคูณเท่าไหร่นะ สี่ใช่ไหมป่ะ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่ สี่สิบหก ทดหนึ่งค่ะ สี่สองแปด เป็นเก้า สี่สองแปด สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ แล้วก็ สี่สองแปด นะ เราได้เลย แปดแปดเก้าศูนย์ อ้าว ตรงพอดีเลย ดังนั้นแสดงว่าคูณสี่แน่นอนเลยค่ะ อ้าว ไปน้องๆ สามหนึ่งหกศูนย์ คูณสี่ได้เท่าไหร่เอ่ย สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ คูณสี่ได้เท่าไหร่คะ มีใครคิดแล้วบ้างนะ นะคะ เออ ใครคิดเสร็จแล้วมั่งนะคะ หลังจากที่ อ่า ครูพูดนะ เมื่อไหร่จะเขียนคำตอบสักทีเนี่ย นะ ก็อยากให้น้องๆหัดคิดนะ ไม่อยากจะ ไม่อยากจะ อืม เฉลยเลย เออ นะ ก็อยากให้ทุกคนหัดคิดนะคะ จะได้ทำได้ด้วยตัวเองนะ อืม ต่อไปข้อหกค่ะ สังเกตนะ เฮ้ย ทำไมเนี่ยจำนวนมันทำไม ลดลงเรื่อยๆ ถูกปะ จำนวนมันลดลงเรื่อยๆ เอ๊ะ เดี๋ยวครูเขียนวิธีข้อนี้ก่อนแป๊บนึง อันนี้คือคูณสี่นะ ใช่ไหม เราต้องคูณสี่ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีละได้ไหม เดี๋ยวงง อ่า คูณสี่ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย คูณสี่คูณสี่ไปเรื่อยๆ นะ อ่ะ อันนี้จำนวนลดลงแน่นอน มันต้องทำไม มันต้องหารแน่นอนเลย เอา อ่า เป็นกี่ อ่า เป็นกี่เท่าอย่างเงี้ย อ่ะ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หาร เอาแบบไหนดี ตัดไหม หรือตั้งดี อ่ะ ตั้งก็ได้ ตัดดีกว่า เออ สามสี่สองศูนย์ นะ ต่อไปค่ะ เอาแม่อะไรดีเนี่ย แม่สองนะ สองหนึ่งสอง หนึ่งสองเจ็ดสิบสี่ สองหนึ่งสองค่ะ อุ้ย สองห้าสิบ นะ สองหนึ่งสอง สองสามหก อืม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คูณสามหรือเปล่า นะ ลองดูกันนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คูณสาม สามหนึ่งสาม นะจ๊ะ นะ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด อ้าว แต่สองครับ สามหนึ่งสอง เป็นห้าค่ะ วิธีสังเกตนะคะ หนูรู้นะ หนึ่งคูณอะไรเนี่ย เราได้สาม เราจะมาตัดไง นั้น หนึ่งคูณสามแน่นอน ครูก็เลยเอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คูณสามไง มันก็จะได้คำตอบพอดีนั่นเองนะคะ นะ ดูตัวท้ายก็นะ เสร็จแล้วว่าเราต้องทำไมเอ่ย อ้าว ลบเรียบร้อยแล้ว เออ ลบเรียบร้อยแล้ว เอ้ย ใครรู้คำตอบบ้างนะ ทำไมเอ่ย สามใช่ไหม เออ สาม สาม ก็แสดงว่าเราต้องหารสามไปเรื่อยๆ หารสามไปเรื่อยๆ ในสมการนี้นะ หารสามไปเรื่อย งั้นเราเอาตัวสุดท้ายมาคิดไหม อืม อ้าว แล้วทำไมข้อ ข้อนี้ครู ทำไมนะ ให้ทำเลย อ่ะ เช็คอีกอันหนึ่งก็ได้ อ่ะ อ่ะ ลองดู ลองดู เอาไหนดี เอาหารสามใช่ไหม มันเรา เนี่ยเราหารสามไปเรื่อยๆ อืม อ่ะ หารสามไปนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม เอาตัวไหนดีทุกคน เอาตัวนี้แล้วกัน อ่ะ ลองเช็คดิว่าหารสามได้เท่านี้ไหม อ่ะ เก้า สอง สาม สี่ ศูนย์ เอาแบบ อ่ะ หารสามแบบชิวๆเลย สาม สาม เก้า แบบนี้นะ ทำไมไม่หารสั้นเนาะ ไม่ <laughs> เป็นไร เขียนแล้ว <laughs> อ่ะ ชักสองลงมาใส่ศูนย์จ้ะ สามอะไรได้ยี่สิบสาม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดจ้ะ เหลือสองนะ ใส่สี่ สามแปด ยี่สิบสี่ แล้วเหลือศูนย์แล้วกัน นะ เห็นไหม พอดีเป๊ะเลย เหมือนอันนี้เลย เห็นไหม อ่า เสร็จแล้วเราต้องหารสามไปเรื่อยๆแล้ว หารสั้นบ้างนะ สามสี่สองศูนย์ เราจะทำช่องนี้กันนะทุกคน ทันหรือเปล่า เนี่ย นะคะ หารสามมานะ สามหนึ่งสามอ่ะ สามหนึ่ง สามเปอร์เซ็นต์หนึ่ง สามสี่สิบสอง ใส่ศูนย์ครับ นะ น้องๆบอกว่า โอ้ หนูเสร็จตั้งนานแล้ว นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ หารสามต่อค่ะทุกคน ขออนุญาตเปลี่ยนสีแล้วกัน <laughs> นะหารสามตรงนี้ค่ะป่ะ อ่า ต่อเลยนะ สามสามเก้า สอง สามแปดยี่สิบสี่ แล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ ได้เป็นสามร้อยแปดสิบ อ่า สามร้อยแปดสิบนั่นเอง มีใครเสร็จแล้วบ้าง นะจ๊ะ นะ มีใครเสร็จแล้วบ้าง เออ ป่ะ ต่อ อันเนี้ย อันเนี้ยเขาอะมี มีแบบเนี้ย วิธีทำให้เราบอกแล้ว รูปแบบความสัมพันธ์เป็นยังไงเนี่ย อันนี้ค่อนข้างง่ายเลย ใช่ป่ะ อันเนี้ยลดลงทีละสิบเจ็ด น้องๆก็ทำไมเอ่ย เอาสามร้อยลบทีละสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ด ไปเรื่อยๆ ถูกไหม นะคะ อ่า ลบสิบเจ็ด ไปเรื่อยๆ อันนี้ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนคำตอบเลย ไล่ไปนะ เออ ไปพร้อมกัน ตอบคิดในใจไปพร้อมๆกันละกันนะ สามร้อยลบสิบเจ็ด ได้เท่าไหร่เอ่ย สองร้อย สองร้อย อ่า ครูเขียนช่องตรงไหมเนี่ย สองร้อยแปดสิบสามค่ะ ต่อไปจ้ะ สองร้อยแปดสิบสาม ลบอีกสิบเจ็ดจ้ะ เป็นสองร้อยอะไรเอ่ย หกสิบหกค่ะ สองร้อยหกสิบหกนะคะ ลบกับสิบเจ็ดจ้ะ ได้เป็นสองร้อยสี่สิบเก้านะ แล้ว สองร้อยสี่สิบเก้า นั้น ลบกับสิบเจ็ดจ้ะ ได้เป็นสองร้อยสามสิบสองค่ะ สองร้อยสามสิบสอง ลบกับสิบเจ็ดค่ะ ได้เป็นสองร้อยสิบห้า นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อสองกันค่ะ เพิ่มทีละเท่าไหร่ เพิ่มทีละห้า เพิ่มทีละห้าถูกไหม เออ ไอฝั่งเนี้ยนะ เรารู้ว่ามันเพิ่มทีละห้านะ ไอฝั่งนี้เราก็ต้องไหม ลดทีละห้าเท่ากันนะ อันเนี้ยนะคะ บวกห้า ไอฝั่งเนี้ยเราก็ต้องลบห้าไปด้วย ถูกปะล่ะ นะ เออ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยต้องเป็นตัวเลขอะไรแล้วแต่ที่มันบวกห้าได้หนึ่งร้อยเจ็ดประมาณเนี้ยนะ ก็ต้องการลบห้านั่นเอง มา เราไปใส่ตัวเลขพร้อมๆกันนะ บวกห้าก่อนได้ปะ บวกห้าได้ หนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ บวกห้าได้เป็นหนึ่งร้อยสิบสองค่ะ หนึ่งร้อยสิบสองนะคะ บวกห้าได้เป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดค่ะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บวกห้าได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองนั่นเอง ต่อไปค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ด ทำไมลบห้าได้เป็นหนึ่งร้อยสองค่ะ งั้นหนึ่งร้อยสองลบห้าเหลือเป็นเก้าสิบเจ็ดจ้ะ อืม ต่อไป สู้ๆเหลืออีกสามข้อนะ เขาบอกว่าจำนวนทางขวาเนี่ยนะ จำนวนทางขวานะ เป็นห้าเท่าของจำนวนทางซ้าย เป็นห้าเท่าก็ให้น้องๆเอาไปคูณห้านั่นเองค่ะ ไปคูณห้านะ ก็จะได้เป็นแปดห้าเท่าไหร่เอ่ย แปดห้า เนี่ยทุกอันเนี่ย น้องๆก็คูณห้าไปเลย แล้วก็ใส่ในช่องสีชมพูนะคะ ไอ้ขั้นตอนวิธีการคูณอะไรเงี้ย หนู น้องๆไม่ต้องเขียนไปนะ อืม เวลาเขา เขาถามหรือว่าเวลาถาม เวลาให้เขียนคำตอบนะ น้องคิด คิดในใจแล้วแปด ไปทด ทดในกระดาษทดหรือคิดในใจก็ได้ แปดห้า สี่สิบ สี่สิบคูณห้าใส่ศูนย์กันนะ สี่ห้ายี่สิบง่าย นะ แล้วก็น้องก็ใส่ศูนย์สองตัวกันนะคะ ห้าสองสิบนี่ไง ถ้าคูณห้า อืม หนึ่งพันคูณห้าก็ได้แค่ห้าพัน ห้าพันคูณห้าก็ได้เป็น สองหมื่นห้าพัน นั่นเองค่ะ ต่อไปจ้ะ เขาบอกว่าจากทางทางซ้ายเนี่ยจำนวนทางซ้ายทำไม เป็นสองเท่าของทางขวา อุ้ย เป็นสองเท่าก็หมายหมายความว่าทำไม เราก็ต้องทำไม หารสองนั่นเองอะ หารสองนั่นเองค่ะ เพราะเขาบอกว่าทางซ้ายเนี่ยนะ เป็นสองเท่าของอันนี้ แล้วก็หารสองนั่นเองอะ การหารน้องๆจะหารสั้นหารยาวหรือตัดทอนก็แล้วแต่น้องเลยนะคะ ตามความถนัดนะ อ่า ส่วน ครูเองนะ อะ ขอแทนว่าตัวเองว่าครู เดี๋ยวครูมั่ง เดี๋ยวพี่มั่ง ขอแทนตัวเองว่าครูแล้วกันนะ อืม ก็จะใช้วิธีที่มันหลากหลาย บางทีก็ตัด เห็นไหมสังเกตเลย บางทีก็ต้องหารยาวมั่ง บางทีก็หารสั้นมั่ง เพื่อต้องการที่ให้น้องเนี่ยนะคะ นะ อ่า สามารถทำได้หลายวิธี เออ สอนในกรณีที่สอนอยากให้น้องทำได้หลายวิธี แล้วน้องก็จับวิธีตัวเองว่าวิตัวเองถนัดวิธีไหนให้มันเร็วที่สุดนะคะ อ่ะ พร้อมหารสอง สองหนึ่งสอง สองอะไรเนี่ย ศูนย์ค่ะ สองสองสี่ สองสี่แปด นี่ไง ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์สองสี่ นี่ เห็นไหม มันหารสองต่อเลยนะ <laughs> หารสองต่อเลยนะ สองห้าสิบ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ ห้าหนึ่งสองค่ะ ทันไหม ขออนุญาตหารสองต่อเลยนะคะ สองสองสี่ เหลือหนึ่ง สองห้าสิบ เหลือหนึ่ง สองหกสิบสอง โอ้ เก่ง นะ มีใครตอบถูกนี่คือเก่งมากเลยนะเนี่ยนะ อ่ะ ค่อยๆไปนะ สองเอ่ย สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองแปดสิบหก นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจ้ะ หารสองต่อเลยมา สองหกสิบสอง สองสี่แปด ตอบหกสิบสี่ค่ะ นี่เอง ไม่ยากเลย กรณีนี้เขามีใบ้ให้เราเนี่ยว่าเพิ่มเท่าไหร่ลดเท่าไหร่อ่ะ คือแบบง่ายเลยใช่ไหม เขาบอกว่าต่อมา จำนวนทางขวาเนี่ยเป็นสามเท่าของทางซ้าย แสดงว่าทางขวาเนี่ยมันมากกว่าไง เออ เป็นสามเท่าใช่ปะล่ะ ในของทางซ้าย ก็แสดงว่าฝั่งเนี้ยน้องก็คูณสาม ฝั่งนี้น้องก็ทำไม นี่ เอาสามเนี่ยนะ เอาหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยหารด้วยสามนั่นเองค่ะ อันนี้คูณตรงนี้คูณต้องเขียนเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าหารด้วยสามแบบนี้นะจ๊ะ โอเค อ่ะ ขอเขียนวิธีทำแป๊บนะคะ เป็นสามเท่านะคะของทางซ้ายนะ ก็แสดงว่าเอตัวอะไรหายไปทุกคน แป๊บนึง ทางนู้นหายไหม ไม่หายนะ โอเค อันเนี้ย ก็ทำไมเอ่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณสามใช่ไหม ส่วนตัวนี้วิธีคิดก็เอาตัวข้างหลังเนี่ยนะคะ ไปหารด้วยสามนั่นเองค่ะ แบบนี้จ้ะ โอเคนะ ป่ะ เราไปพร้อมกัน นะ โอเค หนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณสามจ้ะ สามห้าสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สามสามเก้า เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สามหนึ่งสาม เป็นสี่ค่ะ อันนี้เป็นสี่ร้อยห้า นะคะ สี่ร้อยห้า อืม ต่อมาค่ะ สี่ร้อยห้า คูณสามต่อเลยนะจ๊ะ ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย สี่ร้อยห้า คูณสามนะจ๊ะ ได้เป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า และทำไมเอ่ย คูณสามต่อเลยนะ ได้เป็น สามพันหกร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือทำไมเอ่ย การ ทำไมเอ่ย เอาหนึ่งร้อยสามสิบห้าหารด้วยสามนะคะ นะ ก็ลองหารกันดูก็ได้ปะ นะ ก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าค่ะ หารสาม สามหนึ่งสาม สามสี่สิบสอง เหลือหนึ่งสาม ห้าสิบห้า ได้สี่สิบห้า เห็นไหม แล้วก็ อ่ะ หารสามต่อจ้ะ หารสาม นะ สี่สิบห้าหารด้วยสามเท่าไหร่เอ่ย สามสิบห้า เป็นสี่สิบห้านั่นเองค่ะ เสร็จแล้วทุกคน เออ นะคะ เสร็จแล้วนะ มีใครตอบถูกบ้าง มีใครตอบถูกมากกว่า สิบเอ็ด ข้อดังต่อไปนี้ นับแบบนี้แล้วกัน <laughs> นะคะ มีใครตอบถูกนะคะ สิบเอ็ด ข้อบ้าง เออ นะจ๊ะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะ แค่นี้นะคะ และสำหรับท่านคนไหนเนี่ย อยากให้ เออ พี่นะคะ อธิบายหน้านี้หน่อย อะไรเงี้ยนะ พิมพ์คอมเมนต์ใต้ได้เลย ข้างใต้ได้เลยค่ะ จะเป็นน้องๆป หก หรือว่าน้องๆชั้นอื่นก็ได้นะ